เอาละครับผมก็กล่าวสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยเชื้อสายเกลือทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผม MRHotGamer นะครับวันนี้นะเรามาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Line g e l i t หรือว่าเกมของเรานั่นเองนะครับก็เป็นไงบ้างนะสถานอีเวนท์ที่แล้วครับ Dark Olin ปิดกันหรือเปล่านะผมก็ทำมาเฉยเพราะโมเดลกราฟมันสวยนะปิดไปถึงกระทั่งแบบสองตัวเลยนะครับอ่ะ ก็ก่อนจะไปนะครับก็เป็นไงบ้างนะสำหรับทางด้านการที่แบบผมเปลี่ยนหูฟังใหม่เป็นของ Razer เจ็ดจุดหนึ่ง เนี่ยผมไม่ทันได้ปรับของทางด้าน Razer เจ็ดจุดหนึ่ง นะก็เลยอาจจะไม่รู้ว่ามันส่งผลมากน้อยขนาดไหนสำหรับทางด้านการพูดนะครับก็เพื่อถ้าเพื่อนๆอ่ะไม่อะไรมากสำหรับทางด้านเสียงผมในตอนเนี้ยก็ผมก็ไม่อะไรมากนะว่าฟังแล้วโอเคหรือเปล่าหรือว่าไงนะครับมีอะไรตรงไหนผิดพลาดหรือเปล่านะครับ โอเค เรามาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่าเกมถีเหมือนเดิมนะครับก็เป็นของท่านอีเวนต์น้องน้องนี่นะเพื่อนๆน้อง นาโอมินั่นเพื่อนเป็นวาเลนไทน์นาโอมินะครับแล้วก็มีของท่านมีเมียนนะครับวัตถุดิบไม่ใช้เนี่ยจะเป็นของทางด้านการ์ดของ อ่าวาเลนไทน์ของนาโอมินะครับแล้วก็เป็นลูกโป่งนะครับส่วนตุ๊กตาหมีเนี่ยให้ใช้ถึงสองอันนะถ้าจะแลกของทางด้านตัวใหม่นะครับแล้วก็วิธีการเก็บ S เนี่ยก็เป็นของท่านเก็บ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เนาะเพื่อนำมาแลกของทางด้านตุ๊กตาของวาเลนไทน์นะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นอีเวนต์ของท่านการแจกลูกโป่งหรือเปล่าผมเห็นรู้สึกรู้สึกว่าลูกโป่งเนี่ยน่าจะของง่ายหรือเปล่านะครับต้องมาดูกัน อ่ะความสามารถของน้องนะครับทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันดีกว่านะครับก็ความสามารถของน้องเนี่ยจะเป็นของทางด้านคุกกี้ลูกเต๋าแม่นยำนะครับ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ บวกคุกกี้ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเมื่อแบบว่าเราใช้คุกกี้จะบวกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะแล้วก็โอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยป้องกันการบังคับย้ายหรือว่า skill ดักจับนั่นเองนะครับก็จะเป็นดักป้องกันดักแล้วก็ป้องกันการบังคับย้ายเนาะส่วน skill ที่สองนะครับจะเป็นของทางด้านการเมื่อก่อสร้างแลนด์มาร์คโดยตรงหรือว่าอะไรเนี่ยจะเป็นของทางด้านโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะจัดแลนด์มาร์คครับจัดแบบว่าไม่จัดแลนด์มาร์คดิจัดของทางด้านโอลิมปิกนะครับหน้าหลังสี่ช่องนะครับไม่มีของทางด้านสลายโล่เนาะแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามมาตกพื้นที่ของฉันเนี่ยโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเพิ่มค่าผ่านทางที่แพงขึ้นก็จะเป็นของทางด้านหมีเจ้าของอาคารหรูหรานั่นเองนะครับถ้าตัวเนี้ยผมมองว่า skill ค่อนข้างกากนิดนึงนะเพราะว่าไม่มีของทางด้านสลายโล่นะเพื่อนๆ ถ้าตัวละครขนาดตัวละครสายโล่เนี่ยยังเล่นยากนะครับถ้าไม่มีสายโล่เนี่ยผมบอกเลยว่าน่าจะเล่นยากนะมีทางเดียวที่จะเล่นได้นะครับจะเป็นของทางด้านสายดักเท่านั้นนะครับสำหรับตัวนี้ถ้าจะเก่งนะจะเป็นสายดักกับสายต่อยนะครับที่สามารถเล่นได้ถ้าเป็นสายอื่นเนี่ยผมว่าน่าจะเล่นยากแล้วเพราะว่าไม่มีสายโล่นั่นเองนะครับ และต่อไปนะครับเป็นวาเลนไทน์เฮสเทลเอสเทลนั่นเอง สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับก็ skill เนี่ยจะเป็นดักจับฝ่ายตรงข้ามนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะยึดของทางด้าน พื้นที่ที่แพงที่สุดยกเว้นแลนด์มาร์คนะครับแล้วก็จะเป็นของทางด้านการ การโจมตีทุกอย่างนะโอเค แล้วก็เป็นของทางด้านเมื่อตกแลนด์มาร์คหรือว่าก่อสร้างนะครับโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยดูหน้าหลังสี่ช่องนะครับแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามมาตกแลนด์มาร์คของเราเนี่ยจะมีโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ติดขังฟองสบู่นั่นเองนะครับ อ่ะอีเวนต์นี้ครับก็เป็นของทางด้านอีเวนต์แจ็คพอตนะเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะผมน่าอาจจะมีไลฟ์นะแต่ต้องรอดูว่าจะเป็นไลฟ์เกมสีหรือว่าไลฟ์เกมของท่านเกมอะไรก็ฝากเพื่อนๆน่ะไปรับชมได้นะครับส่วนกล่องจี้ใครที่ดองกล่องจี้ไว้ก็บอกเลยว่า กล่องจี้บูดนั้นเพื่อนเออกล่องจี้บูดนะครับใครที่ดองไว้นะ ก็ไม่ต้องเสียใจเพราะว่าผมก็ดองไว้เยอะเหมือนกันนะครับสำหรับทางด้านอีเวนต์จี้นั่นเองนะครับที่จะไม่เข้ามาแต่ผมไม่รู้ว่าภายในวันศุกร์นะจะมีอีเวนต์จี้มาเสริมหรือเปล่าเพื่อนๆต้องรอดูกัน สักหน่อยแล้วกันนะครับ แต่ผมขอเปิดกล่องที่มันจะหมดก่อนแล้วกัน สำหรับการอัปเดตในครั้งนี้ก็อัปเดตช้ามากเลยนะครับก็จะมีของรางวัลชดเชยอย่างเช่นแพ็กการ์ดคูณห้านะครับกับของทางด้านหนึ่งแสนทองแล้วก็เป็นของทางด้านหนึ่งร้อยเพชรนะครับส่วนอันนี้เป็นรางวัล login นะ login ธรรมดาครับจะได้หนึ่งร้อยเพชรนะอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดของทำแพ็ค ที่มันแจกก่อนละกันปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โห ตุ๊กตาคือผมว่าน่าจะล็อก เอ สาม นะครับดูจากเอ่ออีเวนต์แล้วนะครับถ้าจากนั้นอีเวนต์นี้อ่ะเดี๋ยวเราจะไปลองสุ่มกันหน่อยละกันนะครับมีระบบแบบ fix ไหมผมคิดว่าน่าจะมีนะเดี๋ยวดูแป๊บ แล้วก็อ่ะเพื่อนๆเห็นข้างล่างนะครับผมมันมีของทางด้านอีเวนต์ login มาเสริมนะครับอ่ะมีระบบแบบ fix ด้วยนะครับรวมถึงได้มีเมียนะตัวที่ดีที่สุดนะครับจะเป็น เพื่อนๆกับมีเมียน อ่ะแล้วก็เป็นของทางด้านการ login นะครับเพื่อนๆมีได้ยินเสียงรบกวนหรือเปล่านะอันนี้ทางบ้านเขาหมู่บ้านผมเนี่ยประกาศดูนะค่อนข้างเสียงดังผมจะรีบอัดละกันสัปดาห์คลิปนี้ฮะเป็นเทศกาลแห่งความลับนะครับจะเป็นของทางด้าน login ยี่สิบเอ็ดวันนะครับจะเป็น login ต่อเนื่องนั่นเองนะครับจะเป็น login ตามนี้เลยเพื่อนๆวันที่หนึ่งจนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดครับจะได้รางวัลสูงสุดเนี่ย สองพัน เพชรนะครับก็คือวันที่เจ็ดเนี่ยจะได้ห้าร้อยเนาะวันที่สิบสี่ครับจะได้ของทางด้านห้าร้อยครับส่วนทางด้านวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยจะได้ของทางด้าน หนึ่งพัน เพชรนะครับแล้วก็รางวัล login ต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถไปกดไปดูได้เอได้เลยนะครับแล้วก็เป็นของทางด้านเล่นนะครับ go อ่า cover นะครับจะเป็นระยะของทางทางด้านการเล่นแล้วก็เป็นของทางด้านการส่ง cover ทองนั่นเองเพื่อนๆจะได้กล่องอัญมณีตามนี้ครับจะเป็นของทางด้านกล่องอัญมณีที่สุ่มเหมือนเดิมนะครับส่วนแสงเนี่ยก็เป็นแสงที่รีแล้วก็สุ่มเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมนั่นเองครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะรีบอัดละกันนะครับสำหรับทางด้าน <laughs> คลิปนี้เพราะว่าผมรู้สึกว่าเสียงรบกวนเนี่ยมันจะเข้ามาค่อนข้างเยอะเหลือเกินตอนนี้ทางบ้านผมเนี่ยผมเลือกอัดได้ค่อนข้างเสียเวลานะครับห้องห้องผมเนี่ยยังเป็นห้องเก่านะไม่ใช่เป็นห้องที่ยังเอ่อทำใหม่นะที่ยังไม่ได้เก็บเสียงนั่นเองนะครับ สุ่มไป สองร้อย ก็ได้ประมาณนี้ครับเพื่อนๆผมว่าน่าจะเป็นของทางล้อ เอ สาม นั่นเองนะครับแล้วก็เป็นของทางด้านล้อ A บวกอ่ะไม่มีของทางด้าน เอ สาม ออกเลยนะครับสำหรับทาง อีเวนต์นี้นะถ้าถามผมว่าแนะนำให้ทำไหมผมบอกเลยว่าผมผ่านนะครับเวนนี้ผมผ่านแน่นอนเพราะว่าตัวละครเนี่ยถึงแม้จะตัวละครน่ารักก็จริงแต่ความสามารถเนี่ยมันค่อนข้างแบบ อ่อนดอยมากเลยนั้นเพื่อน <laughs> ถ้าเทียบกับโอลีนเนี่ยโอลีนอ่อนอ่อนดอยนะนะมาเจอการ์ดเนี่ยก็ผมคิดว่าโอลีนอ่อนดอยกว่าเหมือนเดิมนะเออแต่โอลีนที่ผมทำเพราะโมเดลการ์ดอะดูดิปากแดงแซ่บปะ <laughs> แต่ตัวเนี้ยก็น่ารักนะเพื่อนๆแต่ผมคิดว่าไออีเวนต์ของท่านแพ็กการ์ดสองร้อยเนี่ยมันไม่มีโอกาสที่ผมจะปิดได้ค่อนข้างเยอะแน่นอนนะสำหรับท่านอีเวนต์แบบนี้ครับ โอเคสำหรับทางด้านการที่รีวิวคลิปนี้หวังว่าเพื่อนคงจะชอบกันนะก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยคงสนุกกับของทางด้าน Line Guest List ต่อไปนะครับก็หวังว่าจะเป็นยังไงก็ต้องรอดูกันอีกทีนะอ่ะอีเวนต์ลูกอมดาวเนี่ยก็น่าจะมาอีกประมาณเดือนสองเดือนนะครับก็รออดใจรอสักครู่นะครับสำหรับอีเวนต์นี้ก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ยโชคดีแล้วกันใครที่ทำอีเวนต์นี้เนาะก็ขอให้เพื่อนๆได้น้องของท่านน้องนาโอมิละกันนะครับใครที่ทำนะส่วนใครที่ไม่ทำเนี่ยก็บอกเลยว่าดีแล้วครับเก็บเพชรไว้นะอ่ะมาดูของท่านอีเวนต์นะครับก็จะเป็นของท่านเปลี่ยน ภารกิจบิงโกนั้นเพื่อนจะได้สามร้อยแล้วก็เปลี่ยนของทางด้านการอ่าเชิญเพื่อนนั้นเพื่อน วันที่สามนะครับเอ้ยไม่ใช่ดิเดือนที่สามวันที่สิบเอ็ดนั้นเพื่อน จะเป็นของทางด้านการปิดปรับปรุงเซิร์ฟนะจะเป็นการอัปเดตใหญ่นะอ่ามีการ spoil มาแล้ววันที่สามนะครับไม่ใช่วันที่สามวันที่สิบเอ็ดเดือนสามนะครับแล้วก็เป็นของทางด้านอีเวนต์ login แล้วก็หนีจากแผนที่เกาะโจรสลัดเพื่อรับรางวัลมากมายอันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันแล้วก็เป็นรูปบัตรอังเป้านะจะได้วันที่สิบสองนั้นเพื่อนนะครับแล้วก็เป็นแผนที่เล่นชนะใดก็ได้นะจะเป็นวันที่สิบสามนั่นเองโปรโมชั่นพิเศษก็ประมาณนี้นะครับก็จะเป็นของทางด้านรูปบัตรแบบเลือกมาขายด้วยนะครับ โอเคแล้วก็ประมาณนี้ในการสับทางอีเวนต์นี้หวังว่าเพื่อนๆคงชอบกันนะก็ไปแล้ว ก็ see you again นะก็อย่าลืมล้างไตกันด้วยครับไปแล้ว เจอกันแล้วผม